วันนี้ผอ.มาให้ดูหลวงปู่แก้ว มหาเสน่ห์ ของหลวงปู่แก้ว วัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งจะเป็นการเลี่ยมกรอบพิเศษนิดนึง แต่เป็น ทองไมคอน แต่เกรด เอ นะคะ นะ แล้วก็จะลักษณะกรอบอย่างเงี้ยจะทำให้องค์พระเนี่ย เหมือนเป็นการที่ เก็บรักษาองค์พระแต่เป็นลักษณะการที่อากาศจะเข้า ไม่ได้ อันนี้จะมาเรียนรู้ว่า ถ้าบังเกิดว่าพระที่มีพุทธคุณแรงๆพุทธคุณมากๆ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ขอบอาจจะระเบิดได้ แล้วให้สังเกตว่าถ้าพระที่มีพุทธคุณมากๆการลอยของ จุดขาวๆเนี่ยรอบเลยนะคะเพราะ เหมือนกับว่าท่านเนี่ยมีพลังในการที่จะเบ่งออกมา จากข้างในสู่ข้างนอกได้เลยเห็นไหมคะ และสำคัญที่สุดเนี่ยเนื้อว่านเนี่ยค่ะจะหายาก เนื้อว่านเนี่ยจะเป็น เนื้อที่ เอ่อเขานิยมแต่ค่อนข้างหายาก พุทธคุณจะแรง สูง ทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดรวมอยู่ใน ทั้งหมดของปู่แก้วนะคะ แล้วปู่แก้วกับปู่โตเนี่ยจะเป็นศิษย์เรียกว่าเป็นศิษย์ ในยุคเดียวกันนะ ทีนี้ผอ.จะขยับให้นิดหนึ่งว่า เรามาดูลักษณะของ เนื้อหาข้างในกันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ถ้าเป็น เนื้อกะลาที่เขาเรียกก็จะอีกสีหนึ่งสีจะ ออก แดงๆกว่านี้นะเหมือนเนื้อกะลาเนี่ยเราเห็นไหมคะว่าผงพุทธคุณลอยอยู่ข้างกรอบเต็มไปหมดเลย นี่คือพระที่มีพุทธคุณแต่ถ้าเป็นพระเลซินหรือเป็นพระเลียนแบบเนี่ย ก็จะไม่งอกอย่างนี้ออกมาได้ แต่นี่คือ พุทธคุณที่ลอยเด่นทำให้เราได้เห็นใน การที่อยู่ในกรอบก็จะมีการลอยขึ้นมา อันนี้คือด้านหน้านะคะ ตามประวัติแล้วเนี่ยในการสร้างในยุคนั้นเนี่ย เจ้าคุณสมเด็จก็เอามา เรียกว่าปลุกเสกหรือเอามา ใส่หีบอะที่เปิดหีบแล้วก็เจอจำนวนหนึ่งอะค่ะ ก็การปิดทองนี่แหละค่ะ แล้วเราก็ดูกันอีกนะคะว่า ทำไมเขาถึงได้นิยมหลวงปู่แก้ว จะมาพลิกข้างหลังนะคะ พลิกข้างหลังเราก็มาดูกรอบนี่ค่ะ กรอบลักษณะที่ผอ.เลี่ยมพิเศษไว้นะ ส่วนหนึ่งเรามาซูมซิ เรามาซูมกัน อันนี้เราเห็นละว่ามีบางอย่างงอก นี่ รอยชี้เหมือนเกล็ดน้ำแข็ง นะขึ้นรอยชี้เหมือนเกล็ดน้ำแข็ง มาตะแคงดูกันอีก มีบางอย่างงอกขึ้นมานอกกรอบ มาซูมโฟกัสเข้าไปอีก มาโฟกัสเข้าไปอีก โอ้กรอบเห็นไหมกรอบร้าว อ่า เหมือนลักษณะของกรอบร้าวเห็นไหม เนี่ยเป็นเส้นแตกกระจาย อาจจะเป็นเพราะว่าการแรงดันของ มวลสารหรือพุทธคุณที่อยู่ด้านในอะค่ะ เนี่ยซึ่งพระปลอมทำไม่ได้ และสิ่งที่เกิดงอกเหล่านี้ เนี่ยเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเลยพุ่งขึ้นไป ปู่แก้วมหาเสน่ห์ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะการสวมใส่เพื่อความเมตตามหานิยม แล้วก็ความแคล้วคลาด มหาเสน่ห์เนี่ยมหาเสน่ห์หมายถึงได้รับความเมตตา จากเจ้านายจากเพื่อนพ้องจากผู้คนที่ได้พบปะพูดคุย เรื่องการงานการเงินบางคนบอกว่า มหาเสน่ห์เกี่ยวกับทาง ผู้หญิงผู้ชายอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราปฏิบัตินะคะ แต่พระการสร้างมาพุทธคุณเนี่ยเพื่อเป็นการเสริมหนุนนำ แต่เราเห็นอะไรโผล่มาไหมคะนี่คือเส้นเหล็กไหลชนิดเดียวกัน กับที่ อยู่ในหลวงปู่โต๊ะ เนี่ยเส้นเหล็กไหล เส้นเหล็กไหลก็มีสองชนิดแต่นี่เราเจอชนิดที่เป็น ชนิดสี จะใส จะมีสองสีสีดำกับสีใส นี่ก็ใสเห็นไหมคะ เนี่ย มีหนึ่งเส้น แต่งอกไม่ใช่งอกธรรมดานะงอกเป็นเส้นใหญ่ เนี่ย คือใครที่มีหลวงปู่แก้วนะ ดูดีดูสง่าดูแบบ เขาเรียกว่ามหาเสน่ห์ฮะดูมีบุคลิก ที่โดดเด่นสะดุดสะดุดหูสะดุดตาคนพบเห็น นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย อีกสองเส้นคู่กัน อยู่ในองค์นะคะ แล้วก็ลึกๆเข้าไปอีกเห็นไหมฮะ นี่คือพระปลอมทำไม่ได้นี่ยุคของหลวงปู่แก้วสร้างเอาไว้ ที่ได้ผอ.เอามาโชว์และผอ.ก็ คิดว่าเราก็มีพอที่จะแบ่งปันและนี่คือ ลักษณะของเพชรหน้าทั่งนะคะ เนี่ย แล้วเส้นเหล่านี้ค่ะ และดูมวลสารที่อยู่ในองค์ เอาดูคร่าวๆแค่นี้เราก็จะรู้ว่าพระแท้เป็นยังไง ตามที่ผอ.บอกว่าพระแท้คือพระที่มีชีวิต เนี่ยถึงผอ.ไม่ซูมก็จะเห็นว่ามีเส้นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งงอกออกไปจากองค์พึ่งพุ่งขึ้นไป แม้กระทั่งเส้นเหล็กไหล เส้นเหล็กไหลถึงไม่ซูมสมาชิกลองดูนะคะ นี่ นี่เศษทอง อันนี้เส้นเหล็กไหลที่เหมือนอยู่ในองค์ของท่านที่พอซูมก็จะเห็นเหมือนที่เป็นเส้นเหล็กไหลอยู่ในพระสมเด็จกับหลวงปู่โต๊ะพระแท้ที่มีพุทธคุณเท่านั้นจะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ พระปลอมทำไม่ได้นะคะ พระเลซินทำไม่ได้นะต้องดูเนื้อหา ต้องดูเนื้อความเก่าความแห้ง พระแท้ต้องดูความแห้งความเก่าผิว ซึ่งโดยลักษณะแล้วถ้าเราเรียนรู้เราจะไม่ถูกหลอกว่าพระแท้ต้องเป็นที่เขาว่านู่นนี่นั่นราคาสูงมากเป็นสิบล้าน ชาวบ้านตาสีตาสาอยากมีพระดีๆจะมีปัญญาไหนล่ะ แต่บางคนเนี่ยเชื่อได้ว่ามีเก็บมาก่อนหน้านี้ แต่ใช้ให้เป็นสิคะใช้ให้ถูกสิคะ ก็จะเกิดพุทธคุณหยิบมาใช้สิคะ นี่นี่นี่ เส้นเหล็กไหลข้างหน้าก็มี งอกออกมาเห็นไหม เนี่ยหลวงปู่แก้วแต่ชุดนี้จะเป็นเนื้อว่าน สำหรับท่านที่จะต้องการร่วมบุญหรือจะอยากได้ลักษณะนี้ผอ.ให้ร่วมบุญอยู่ที่ ห้าพัน บาทสามารถติดต่อได้เลย ติดต่อผอ.ฟ้า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นให้นะก็จะเป็นการ add ไลน์ได้เลย แล้วไม่ต้องกลัวว่าผอ.จะหลอกถ้าคุณเช็คประวัติผอ.ฟ้าเนี่ยอยู่ในวงการเนี่ยไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ เกือบยี่สิบปีแล้วผู้ใหญ่ถึงได้ เมตตาแล้วก็ เรียกได้ว่า คือ ถ้าผอ.ไม่ใช่ของจริง จะไม่ได้อยู่ในวงการนี้จนทุกวันนี้เข้าองค์กรไหนก็ได้จ้ะ เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ให้อย่างเดียวไปที่ไหนเรามีแต่ให้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟรีหมดไม่ได้ ประชาชนอยากได้ของดีๆประชาชนก็ บูชาจากผอ.ไม่ต้องหลักล้านหลักแสนหลักหมื่น เนี่ยห้าพันคุณก็สามารถ ครอบครองหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์มหาเสน่ห์ เนี่ยได้เลยเห็นไหม ปู่แก้วเนี่ยจะเป็นพระที่งดงาม แบบลักษณะของพิมพ์ก็กระทัดรัดสวมใส่ก็ง่าย อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะไปใส่ได้เลย ทุกองค์พอเลี่ยมแบบนี้ถ้าเป็นเนื้อว่านนะคะ ก็พิจารณาแล้วก็สามารถในการที่ศึกษาไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ